หันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานาคาทายโย ภนามาเส อิมินาบุญญากัมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สูจันและราชา คุณวันตานราภิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมาและอินทราช โลกปาราชเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองผานสัพเพสตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น อิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาบุญญกัมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปาหังสุรเพเจวาเราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดปุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยามหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุญจาวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปาวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโรมะมัง พบพระสงฆ์ที่พึงพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด